ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
มืดจังเลย
เริ่มการตัดสินคดี ต่อต้านไปก็มีแต่จะทำให้เรื่องแย่ลง อักษาไม่มีวันกลับคำขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย ความยุติธรรม
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ความสว่างจงพิพากษา เริ่มการตัดสินคดีจ้ะ ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว
เกรด พลาดเลยจำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
เนี่ย
ความยุติธรรม แล้วหูเอามันวาง
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
ต่อต้านไป
ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ก็มีแต่ทำให้เรื่องแย่ลง เริ่มการตัดสินคดี
เฮ้ย บึ้มไปซะ เฮ้ย
ยุติ
เกรด พลาดเลยเนี่ย